ได้เลย
อันนี้เรียกอะไรกุ้ง โอ้
ขายตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาท ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ว้าว
เคยกินไหม
ยังไม่เคยค่ะ เคยกินแต่ตัวเล็กๆ แต่ว่าไม่รู้คืออะไร แต่นี่ใหญ่อย่างบะเหิก
อันนั้นมันจิ้งหรีดมึง
ใช่
จิ้งหรีด
โอ้โห อันนี้ต้องไปทอดกินอร่อยเลยใช่ไหมคะ
ทอดกินอร่อย
ว้าว
ทอดกรอบ
แล้วจับเขาด้วยอะไรคะเนี่ย
ฮะ
จับเขาด้วยอะไรคะ เขาถึงเข้ามาอยู่ในนี้ได้อะค่ะ ตัวกุ้งเนี่ยค่ะ
ก็มันก็ธรรมชาติของมันก็นี่แล้วก็
ดักยังไงคะ
ไอ้ช่วงนี้ผสมพันธุ์กันอีกหน่อยก็ไข่
อืม อ่า
นี่
อ่า
เอา กระบอกนี่ดักเอา
อ๋อกระบอกไหนคะกระบอกอ๋อที่เห็นเนี่ยเหรอคะ ที่เมื่อกี้เป็นแป๊บเนี่ย แล้วเขาเข้าทางไหน
เข้าทางนี้ออกไม่ได้
อ๋อ
มันมีกระเดื่องอยู่เนี่ย
อ๋อ แล้วก็จิ้มลงไป
ใช่ในรู
วาง จิ้มไปในรูอ๋อ
จริงในรู
แล้วเราก็เรียกให้เขาออกมา
ไม่ต้องเรียกแล้ว มันได้อากาศมันก็ออกมา
อ๋อ แล้วรูยังไงคะไหน เมื่อกี้เห็นรูอยู่ตรงนี้โชว์
ใช่
อ๋อ รูนี่ อ๋อ นี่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  ว้า อ๋อ นี่นี่รูอย่างนี้
ธรรมดามันจะอุดรูไว้หมด
ค่ะค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ย ได้ยินเสียงน้ำเลย โอ้ มาดูวิธีการทำ <laughs> ขุดเลยค่ะ โอ้โห อ๋อเนี่ย ได้ไหม
เอาตัวนี้แย่ไป
ค่ะ
อีกสักครึ่งชั่วโมงก็มาดูติดเลย
โอ้โห นี่ถ้า เรากล้าทำเราจะกินนะเนี่ย เยโบ อีบาท ฮันเกอีบาท เยโบอีทไหม โปรตีน
นี่ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้น่ะ เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้คือเขามี
นี่ มันจะอุดรูไว้
โอ้
เจอหิน
โอ้เห็นรูจริงๆด้วยค่ะ โอ้ ว้าว โอ้ย โอ้ อ๋อแค่นี้เองโอ้ว่ะ
อย่างนี้
รังหนึ่งเขาอยู่กันเป็นครอบครัวหรืออยู่ตัวเดียวคะ
ตัวเดียว ช่วงนี้ผสมกันอยู่สองก็มี
อ๋อ
ตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อนี่เป็นช่วงเขา
ใช่กลางคืนมันจะร้อง
เสียงยังไงคะร้องเสียงยังไงคะ
เสียงนี่เจ็ดหูเลย
<chuckles>
เสียงเจ็ดหูเลย
เสียงดัง
เสียงดัง
วันนี้เจออีกแล้วโอ้โห นี่เราไม่รู้นะเราก็ไม่โอ้โหเห็นรูแล้วค่ะ
บอกหมดแล้ว
โอ้โห
ขุดเลย
โอ้โห ตัวเขาใหญ่เนาะที่นี่ ที่อื่นนี่ตัวอาจจะไม่ใหญ่เท่านี้ที่นี่อุดมสมบูรณ์
เป็นหิน หินเยอะ
อืม
เราขุดไปขุดไปรูมันจะหายรูมันจะหาย
นั่นสินะ
หินเยอะ ดันดินใต้ก้อนหินนั่น มาจากไหนนี่
กรุงเทพ ได้ฉีดวัคซีนกันมั้งยังคะที่เนี่ย
เป็นบางคนมั้ง
เหรอ
คนก็ฉีดบางคนก็ไม่ได้ฉีด
แล้วพี่ได้ยัง
ยัง
แล้วเมื่อไหร่ได้
ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลย
โอ้
ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลย
แต่อยู่อย่างนี้ไม่เจอใครคิดว่าไม่น่าหรอก ไม่น่ากลัว
โรคประจำตัวเยอะ
อ๋อโรคประจำตัวเยอะอ๋อเข้าใจอุ้ยจริงๆแล้วพี่โรคประจำตัวเยอะเขาให้ฉีดก่อนเลยนะ
ความดันเลย
เออ
เก้าเลย
เออ
แต่เบาหวานไม่มี
อ่า
ไม่ได้ไปไหนเข้าแต่ป่า
เอองี้ก็โอเคค่ะ อยู่อย่างเงี้ยไม่เจอภัยไม่เจอเชื้อโรค
รูหายอีกแล้ว
<laughs>
หารูไม่เจออีกแล้ว
เดี๋ยวบอก โอ้โห
หารูไม่เจอ
อ่า
เฮ้ยไม่รู้ไปตรงไหน แย่ดูตรงไหนก็
พอแล้วเรามาดูอันนี้ดีกว่า
ฟาว
ฟาว <laughs> โอ้โห
บันไดก็ลื่นนะค่อยนะ
ไม่ลืมขอบคุณมากค่ะที่เตือน ตอนนี้คือทางขึ้น ถ้ำนะคะ ถ้ำก็คืออยู่ในบริเวณวัดชื่อวัด ถ้ำผานางคอย ค่ะ เอาละเราจะเดินขึ้นเห็นต้นบอนไหม ใบบอน อันนี้คือต้นขี้เหล็กนะคะ อย่างใหญ่ Yo this is called ขี้เหล็ก Can make a soup delicious yo after eat it will be good sleep.
You, this is the what? นี่ โอ้ you ชิปซา The student you student. อ๋อ You this is have a story. 1,800 year ago and have a beautiful princess you. The name princess is Anyani princess you. Very kindness. Oh. Oh, you maybe นะ This you can see. Oh yeah, it look very sad เนี่ย Oh you when took video this is so beautiful เนี่ย Oh, above have the normal is not green นะ but in the video this look very green. I hear the loud of the sound of rat or bat, but smell is okay นะ Not too strong. Be careful step นะ In this cave is too big and the air is okay นะ Clear air. Oh, they told in here it have no swimming in here. <laughs> Look okay นะ beautiful เนี่ย Wow. Can hear? Oh. Oh, yeah. Yeah. Oh. โอ้ยโบแม่ money เนี่ย big big pool เหมือนกันนะ You go, you go, you go. This I want to see this news. They call. Oh, this is look like a forest, you look like forest. เนี่ย Yeah, you. Oh, their manage is a good นะ you. This is look clean. We go to see that.